นาราน้อยกับลักกี้เพื่อนซี้ มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ นาราน้อย นาราน้อยชอบเล่นสนุกทุกวัน แต่บางวันเธอก็รู้สึกเหงาเหงา วันหนึ่งขณะที่นารากำลังเดินเล่นอยู่ เธอก็เห็นลูกสุนัขตัวหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ มันดูผอมโซและหวาดกลัว โอ้โห เจ้าหมาน้อยดูไม่สบายเลย นาราน้อยคิดเธอเลย วิ่งกลับบ้านไปหยิบอาหารและน้ำมาให้ นาราน้อยค่อยๆ วางอาหารและน้ำให้ลูกสุนัข เจ้าหมาน้อยค่อยๆเดินเข้ามาดม แล้วก็เริ่มกินอย่างหิวโหย นาราน้อยตั้งชื่อให้มันว่า ลักกี้ ทุกๆวัน นาราน้อยจะมาหาลักกี้ เธอพูดคุยกับมันและลูบหัวเบาๆ ไม่นานลักกี้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้น ขนของมันดูเงางาม และมันก็วิ่งเล่นได้อย่างสนุกสนาน นาราน้อยดีใจมากที่เห็นลักกี้เติบโตแข็งแรง พวกเขากลายเป็นเพื่อนรักกันไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ ลักกี้ชอบเล่นคาบลูกบอลกับนารา และชอบวิ่งไล่ผีเสื้อด้วยกัน พวกเขามีความสุขมากๆทุกวัน นาราน้อยรู้แล้วว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงนั้นสำคัญแค่ไหน และการมีเพื่อนแท้ก็ทำให้ชีวิตมีความสุขยิ่งขึ้น ตั้งแต่นั้นมานาราน้อยกับลักกี้ก็เป็นเพื่อนซี้กันตลอดไป พวกเขาสอนให้กันและกันรู้จักความรักและความผูกพัน
ช่วยติดตามผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้ไม่พลาด